สวัสดีค่ะ พบกับช่องแม่อ๊อฟกกอกนะคะ ตอนนี้ก็ได้เวลาแล้วค่ะ เราก็จะไปบอกป้านะคะ จะกลับบ้านกันแล้วค่ะ เพราะว่าฝนกำลังมานะคะ จะค่อยๆเดินทางกลับค่ะนะคะไปไปบอกป้ากันดีกว่า
บ่เกินหนึ่งนาที คนจะมาลุมล้อม
ลุงมาแล้วบอกพ่อ บอกป้าก็ได้เนาะ มาทางพี่พอ โอ้มาแล้วเนาะโอ้ผู้ลุงก็แข่งฝน ช่างพงแอน
ค่ะ
แม่กลับก่อนเด้อ
ค่ะ
กลับแล้วเหรอ
จ้าเดี๋ยวมาใหม่
โอ้โชคดีครับโชคดีครับ
ค่ะเดี๋ยวมาใหม่วันศุกร์
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
มาตอนไหนวันศุกร์น่ะ
จะให้เอาอะไร
มาตอนเช้าเหรอ
น้องไอเดียยังไม่เลิกเรียน
อ๋อ
เดี๋ยวดูก่อน นาทีจะมาทุกศุกร์อยู่บ่สะ
มาทุกศุกร์
เออแต่แต่มา
ไม่รู้เดี๋ยวถามพี่นาทีก่อน
อ๋อ
ครับเดินทางปลอดภัย
เดี๋ยวบอกป้าก่อนป้า
จ้า
กลับก่อนเด้อจ้า
กลับแล้วเหรอ
ค่ะค่ะค่ะขอบคุณค่ะ
มาถามคนต้องเศร้าก่อนบอก
ค่อยๆเดินทางค่ะป้า
ค่อยเดินทางจ้าจ้าไปเดินทางปลอดภัยเด้อ
ค่ะเดี๋ยวมาใหม่อีกศุกร์หน้าค่ะ
เดี๋ยวมาใหม่ สนามาใหม่ทุกหน้าพวกมาสมือเลยเจ้า
อยากมาสู่มืออยู่ได้ป้าขึ้นฮอดหมูอยู่บ่อยากเมื่อ
ไม่ใช่งานพื้น โอ้ยในคลิปเดียวอยากงานพื้นนะฝนโทษแล้ว
นี่แล้วเรื่องที่เดินมาเห็นชื่อละดีใจนะ
ถ้าเป็นแบบนั้นมาสองคลิปก็เมื่อแล้ว
พ่อบอกว่า
มาให้มันต่อเนื่องมาให้มันต่อเนื่องเด้อ
ป้า ทุกคนบอกว่าขอไปจัดการย่ามันสักสองวันคิดฮอดเพื่อนไม่อยากกลับแล้ว
ตาม
หึมานาว่าไง โอ้โห เอฟ ซี ก็เต็มนะคะนี่ ก็นี่แหล้วเนาะค่ะเราก็ไม่มีอันนี้ละนี่เข้ามาหลบฝนเด้อลุงจิม
ใครเป็นเข้าเบิ่งบนโทรศัพท์เข้าเนาะ บนโทรศัพท์นี่
อ๋อ อยู่ในโทรศัพท์แกบอกเขามีอายุบอกแต่ว่ามาเห็นตัวจริงป้ายังสวย
เข้าเนาะ แก่ มาตัวจริงยังน้อยอยู่นี่
ตัวเล็กด้วย
มีแห้งแล้วบอวันนี้มีแห้งแล้วบอ
นะเอฟ ซี ก็มีถ่ายรถพ่อ
เข้ารถแรกนัดแรกนะ
ถ่ายเลย
แล้วล่ะบัดนี้ฮะตะกี้
กินข้าวนอนหลับวะซาน
จะมา จะมาไอ้เรื่องก็จะมาโชว์เด็กน้อยมา
โอ
เด็กน้อยก็โอ้ไม่มีรถ
้ โอ้จ้าแล้วทำไงมาคะวันนี้
มารถ หา รถสองแถวจ้างจ้างพี่ยักษ์เอามามันนี่ฮะ
โอ้คนเหมามา
ค่ะ
เหมามาเลย
เบิ่งคู่มือคู่มือติดตามแล้ว
เออทางมาเลิศพูดภาพกูบ้าโตว้าวว้าวมือมือนั่นแสง
อ่า
อ
ถามืเขาเดี๋ยวจักมือนึงเขาว่าเด็กน้อยหลานนี่
ม
จ้า
วันนี้ว่างวันอาทิตย์ก็เลยลาน
ว่าว่า
อันนี้น้องอันนี้น้ำมนต์ลงอยู่บ้านบ้านเย็น
จ้า
ก็ไม่อยากไปลงมานอนอยู่ไม่ใช่
ป้าผู้ลุงพลนะคะ
แต่ว่าต้องร้านสามร้าน
ตอนนี้แข่งฝนหวานกล้าอยู่ทางโน้นค่ะทุกคน นู่นอยู่คนเดียวเลยนะคะ ลุงพลนะคะ เดี๋ยว โอ้มีคนอยู่กับตาฟื้น
อันพ่อเจ้าผู้ใหญ่บ้านแล้วสบายเนาะบัดนี้ มันจะไม่ได้การเมือง
ร้องนะ
จ้า
การบ้านการเมืองเอ็ดนะผู้นั้นทิศผู้นี้เอ็ดนะผู้นี้ทิศผู้นั้น
<laughs>
อันนี้อยู่แบบอิสระ
คงยาก
ค่ะ
ค่ะ
จ้า
ป้าแตนข้าสันป้าแตน
โอ้ป้า
เดินทางปลอดภัยเด้อ
จ้า
ตั้งบนคนโกง
เบิ่งคู่มือ
เจ้า เขา อันเห็นโตจริงของเขาไปอันเห็น
<laughs>
เอาจะว้าวหลาย เต็มโตจริงตัวจริงนะมีเท่า
จริงละยัง
โอ้
ยังน้อยยังอ่อนหน้าตายังอ่อนยังน้อย
อ๋อค่ะ
ต้องคงกับมีเขา
เอ๊ะช่างพงก็ค่ะนุ่น ช่างพงก็นั่งอยู่นั่นเด้ค่ะ เอฟ ซี มาเยอะแยะให้กำลังใจเยอะแยะมากมายเลยนะคะ เดี๋ยวไปถามจ่าเอ็มดีกว่าจ่าเอ็ม
แกงหน่อไม้กินเด้อเอาหน่อไม้มาเฮ้ย
กลับวันไหนคะ
กลับวันนี้แหละครับ
แม่กำลังกลับแล้ว
ครับ
เดี๋ยวรอสักพัก
เอ็มก็บายๆนิดนึง
ค่ะ
ครับ เดี๋ยววันศุกร์ค่อยเจอกัน
ค่ะเดี๋ยววันศุกร์ค่อยเจอกันเหมือนเดิม
ครับผม
<laughs> โอ้แมนจ้าแมน
อันฟ้าคนทะลุฟ้าลุงพลแต่บัดนี้
เป็นกองอยู่แล้ว
โอ้ยนั่นนะเป็นกองเหรอบ่ป่านนี่ผู้ลุงก็ขยันเถอะเด้อ
พันถ่ายเอาคลิป
อันนั้นนะตาฟื้นค่ะ ตาฟื้นแกถ่ายอยู่นู่น
ถอดเอาแล้ว ถอดเอาไว้ให้เพิ่น
ไปไหนก็ไม่ได้ค่ะฝนตกแล้วอยู่ยากนะ นี่ค่ะ นู่นลุงพลก็เดินมาทางนู้น คนา น่าจะหว่านกล้าเสร็จแล้วค่ะนะคะก็ ก็น่าจะขุดน้ำนะคะ เขาเรียกว่า เอ่อ เก็บน้ำไว้นะคะหาโคลนนะคะมาแปะคันแทนา แล้วก็จะเอาน้ำขังไว้นะคะ จะจะทำไม่ให้หญ้ารกด้วยนะคะกำลังมาแล้วล่ะค่ะ ค่ะเดินทางปลอดภัยนะคะ เอฟ ซี ทุกท่านทุกคนค่ะส่วนเราก็จะเดินทางเหมือนกัน ไปพ่อไปไปบอกลุงพลก่อนเอาคลิปนำ
ขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณนะคะ
นะแม่ออฟก็จะเดินทางกลับ
เช่นกันค่ะเช่นกัน
ค่ะเดินทางปลอดภัยเด้อจ้านะคะ
แวะมาวันนี้
ค่ะ
แล้วแล้ว มางวดหน้า
เนาะมารอบหน้าแล้วแล้ว
จากแล้วเขามาเมื่ออื่นนี่เด้
<laughs>
นะอ่าเดินทางปลอดภัยค่ะนะคะสวัสดี
นี่นะคะ บรรยากาศเนาะ เดี๋ยวแม่แม่โจ้เดี๋ยวแม่นั่นเดี๋ยวเดี๋ยวหาเพื่อนก่อน เดี๋ยวแล้วก็เอ่อถือโอกาสนะคะ บอก ลุงเลยค่ะว่ากลับบ้านก่อนเด้อค่อยๆกลับ
ว่าเลยดิ
บ่ฮู้ดอกมันนอนละเล่าแซ่ เม็ดก้าล่ะบ่ฮู้ดอก
อืม เตรียมคุดได้ก็คุดเลยแหล้วครับ
<laughs>
ครับ อยู่บ้านจำปาเนี่ยครับ
เออกระสอบแม่ทินเปียกหมดละ
บ้านกุจิกบ้านกุจิก บ้านกุจิกอ่ะลุงพล
โอ้บ้านกุจิก
อืม
อยู่กุจิกกันละเฮาหัน
โอ้วังเยี่ยมกุจิกบ่
เออกุจิกไป้อีก
โอ
เลยไป
โอ้ว่านอนบ่คะโอ้
อยู่ว่านอนนี่อยู่บ้านกุจิกใกล้ๆอันน้องโดนไปหั่นนะ
โอ้ค่ะ
พูดละสุดป่ายางหมดเลย
บรรยากาศอบอุ่นนะคะ เอฟ ซี ก็มาเรื่อยๆนะคะ มาให้กำลังใจลุง
ครับ
พลป้าแตนนะคะ
อยู่ฝั่งฐานะนี่ฝั่งซ้ายมือ เยอะนี่นะครับลูกหลายนะครับ
ลูกหลายลูก YouTube นี่แหละค่ะ
ลูกทั้งหมด ทั้งลูกทั้งพ่อทั้งแม่ทั้ง
<laughs>
ทำไมอันคือเจ้าทำงานลง
ฮะ
แอดมินกำลังไลฟ์สดอยู่นี่
อ้าวพวกเจ้าไล่กันหมดเลยบ่
ไม่ได้ไลฟ์ค่ะ แต่ว่าขออนุญาตลุงกลับก่อน
อืมโอเคครับ
เดี๋ยวมาใหม่นะคะลุงวันศุกร์ค่ะ
เดินทางปลอดภัยครับครับ ครับ เอาเอาเมื่อยังอันนี้รอบนะ
บ่แม่นรอบค่ะอันใส่ป๋า
นั่นแหละโอ้
เดี๋ยวก็ถือมาที่นี่เหมือนเดิมนั่นแหละค่ะ ถือไปถือมา
บ่มีหามองนางเนาะ
<laughs> โจ้นั่งข้างหลังคนเดียวค่ะ
ครับ
อ้าวสมองก็จะกลับพร้อมแล้วมาวันนี้
ครับ
นี่นะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่นะคะ คลิปหน้านะคะ
ทำให้สวยๆหน่อยโบชัวน่ะโอ้ยับหมดแล้วอ่านรู้เรื่องไหมน่ะ
คลิปนี้ก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะคะ
ดูม้วนดีๆสวยๆหน่อย
เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีจ้า สวัสดีค่ะ